หัวร้อนลูกเป็นเด็กหัวร้อนวัย 1.8 ขวบ เขาจะติดไปจนโตไหมติดค่ะเพราะพ่อแม่หัวร้อนพ่อแม่ไม่เคย เดี๋ยวพอฟังงี้ปุ๊บกูไม่หัวร้อนนิกกี้พูดลึกกว่านั้นนะบางทีเราอาจจะไม่เห็นพฤติกรรมตัวเองก็ได้นะตอนลูกหัวร้อนเราจัดการลูกยังไงเอาแค่นี้ แสดงว่าเด็กจะมีพื้นฐานจากการเรียนรู้จากการซึมซับพฤติกรรมใช่ถูกต้อง หากเราเป็นต้นแบบที่ดีพร้อม ส่งพลังงานให้เขารับรู้ทางจิตใจได้ว่าทำแบบนี้มีความสุขและถูกต้องเขาจะทำตามใช่ไหมครับถูกต้องค่ะ 1.8 ขวบพูดได้แล้วนะเวลาที่เขาอยากจะเอาอะไรอยากจะออกไปเล่นอะไรตอนนี้แล้วมันไม่ได้ดั่งใจตอนนี้จะไปเดี๋ยวนี้จะเอาเดี๋ยวนี้ไม่ได้อะหรือบางทีจะเอาแม่แล้วแม่แบบว่าอยู่ในครัวอย่างเงี้ยคือเขาติดแม่ด้วยความติดแม่พอแม่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแม่อยู่ในครัวอย่างเงี้ยเราพูดกับลูกยังไงเคยพูดประโยคนี้ไหมว่าแบบ ไม่ได้ดั่งใจเลยบางครั้งมันต้องไม่ได้ดั่งใจบ้างนะคะบางครั้งโลกไม่ได้สนองความต้องการหนูทุกอย่างนะคะตอนหัวร้อนแม่ก็ร้อนกลับนั่นไงเราเป็นอะไรแม่เป็นอันนั้นแม่เป็นอะไรเราเป็นอันนั้นแหละลูกเราหัวร้อน เท่ากับว่าเราก็ไม่เคยสอนเขาหัวเย็น <laughs> หัวเย็นเป็นยังไงบ้าง ซึ่งบางทีเราบอกเราสอนแล้วนะสอนยังไงอะสอนยังไงที่ว่าสอนคุณคิดว่าคุณสอนเขาแบบใจเย็นแล้วนะยังไงเอ่ยหรือบางคนบอกสอนแล้วค่ะแต่ยังไม่เห็นมันทำได้ 1.8 ขวบต้องสอนอีกใช้ระยะเวลาหน่อยอดทนรอได้ไหมล่ะเราน่ะที่เป็นพ่อแม่เนี่ยหัวร้อนจะเอาเดี๋ยวนี้จะให้ลูกเป็นได้เดี๋ยวนี้จะให้ลูกเข้าใจเดี๋ยวนี้จะให้ลูกอารมณ์เย็นเดี๋ยวนี้ 1.8 ขวบ ทำไมเราไม่รอ รอยังไม่ได้เลย แล้วเรานี่เรียกว่าเย็นแล้วเหรอคือพอมาเรียนกับนิกกี้เสร็จปุ๊บทำไมลูกยังร้องอยู่เหรอคะเดี๋ยว คอร์สนิกกี้ไม่ได้ปรับให้ลูกหยุดร้องนะแต่ทำให้ลูกเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วเมื่อไหร่ที่เขาเข้าใจตัวเองจนเก่ง เขาจะหยุดร้องได้เร็วขึ้น ต่างหาก แต่พ่อแม่รีบถ้าพ่อแม่ยังรีบอยู่แปลว่าพ่อแม่ไม่ได้เรียนกับนิกกี้เลยนะซึ่งในคอร์สของนิกกี้เนี่ยพ่อแม่จะเป็นคนใจเย็นขึ้นเยอะเลยนะทุกคนจะพูดเหมือนกันหมดว่ากลายเป็นคนใจเย็นเลยไม่เย็นได้ไงคนสอนแม่งแนวคิดนี้เราสอนแบบนี้ได้เราพูดออกไปแบบนี้ได้เรามีตรรกะแบบนี้ได้เท่ากับว่าพอถึงเวลาหน้างานเราจะโกรธแบบเป็นฟืนเป็นไฟจนแบบโอ้โห กูเอาความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้งเลยไหมเป็นไปไม่ได้นะเพราะถ้าสอนได้ขนาดนี้มันต้องจัดการตัวเองได้ก่อนแล้วไหมเห็นตัวเองก่อนไหม เราจะเห็นตัวเองก่อนคนอื่นเลย ใครจะเห็นเราช้าหรือเร็วไม่รู้กูเห็นตัวเองเหมือนกัน แสดงว่าการฝึกฝนทำซ้ำต้องใช้เวลาสักนิดเพื่อให้เกิดเป็นอุปนิสัยใช่ค่ะมันจะต้องเกิดการฝึกฝน สะสมเราอยากจะฝากอะไรให้ลูกเราล่ะ ฝังอะไรให้ลูกเราล่ะขุดขุดขุดแล้วก็ขุดให้ลึก แล้วก็ใส่ปุ๋ยลงไปแล้วก็กลบ กบเสร็จ ดินมึงต้องดีด้วย ถ้าดินมึงไม่ดี เน่า น้ำมึงต้องดีด้วย แสงมึงต้องดีด้วย หลายๆอย่าง องค์ประกอบหลายๆอย่าง มันต้องดี มันถึงจะโตแล้วสวยงาม ดังนั้น เลี้ยงเด็ก เลี้ยงลูกแม่งไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่แค่แบบว่าโอ้ได้แค่แนวคิดไปแล้วก็เอาแนวคิดไปเลย ซึ่งมันมีหลายกระบวนท่าไหนจะวิธีการสื่อสารน้ำเสียง วิธีการพูด หลักคิดมันต้องโอ้โหต้องรวมกันอะกด LINE แอดกดหน้าโปรไฟล์เลยนะ กด LINE แอดแล้วรีบสมัครเรียนเลยนะ รายละเอียดในคอร์สแน่นกว่านี้อีกนะ